แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ความรักของแม่นี่ไม่มีวันอ่อนเพลียเลย ดูนะ ที่วัดหลวงพี่มีไก่อยู่หลายตัวมีอยู่ตัวหนึ่งมันออกลูกดกน่าดู ลูกมันคอก12ตัวปีหนึ่งมันออกตั้ง3คอก ปีละ30ตัว มันเลี้ยงดีจริงๆเลยมันเลี้ยงคอกหนึ่งยังไงคอกสองออกมาอีก10ตัวมันก็เลี้ยงเหมือนเดิมบางตัวนะมีอยู่ตัวนึงขาหักข้างหนึ่งขามันบวมมันยังนอนตะแคงคุยให้ลูกกินข้างเดียว ไปนอนตะคุย นอนตะแคงคุย ให้ลูกมากินแล้วเรียกเรียกเรียกลูกทุกวันเลยพอหยิกคุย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 พอเจออาหารแทนที่ตัวเองจะกินคุยแทบตายเรียกลูกมากินหมด คอกหนึ่งเลี้ยงไงคอกสองเลี้ยงกันคอกสามก็เลี้ยงกันไม่เคยมีว่าความรักของแม่จะเพลียไปจากหัวใจเลยไม่ใช่ว่าคอกหนึ่งเลี้ยงดีพอคอกสองกูเพลียเต็มทีมึงหากินเอาเองมั้งอะ พอถึงคอกสามไปตามยถากรรมแม่เพลียเต็มทีแล้ว ไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยเลี้ยงมายังไงกี่คอกกี่คอกเลี้ยงแบบนั้นหมดเลย แม่มันรักจริงๆวันหนึ่งแม่ไก่นำลูกไก่ไปเลี้ยง4ตัวนำไปเลี้ยงอยู่ริมคลองปรากฏวันนั้นเหยี่ยวมาจากไหนไม่รู้เฉียวปั๊บ เอาลูกไก่ตัวหนึ่งไปได้ไม่คลองใหญ่แม่ไก่ไม่เคยบินข้ามคลองนั้นพ้นเลยวันนั้นพอลูกมันถูกเหยี่ยวเฉียวไปหมายมันบินตามติด ไก่บินเหมือนเหยี่ยวเลย บินตามไปติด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 พอไปถึงฝั่งโน้นมันลงบินไม่ไหวเหยี่ยวพาลูกมันไปแล้ว ขากลับไม่ได้ ลองต๊อกก๊อกก๊อกอะไร จนเจ้าของบ้านต้องนำเรือไปรับกลับ ขาไป ไปได้ เพราะความรักลูก ต่อไป มีชื่อเรื่องว่า แม่คือผู้ใจอ่อนต่อลูก หญิงคนนี้เมื่อสมัยก่อนแกก็ไม่เคยคิดถึงพ่อถึงแม่พอไปแต่งงานมีลูกขึ้นมาคนก็รักลูกถนอมลูกเลี้ยงลูกจนความเลี้ยงลูกที่ใกล้ชิดเนี่ยทำให้เธอคิดถึงชีวิตเมื่อเยาว์วัยว่าแม่ของเธอนั้นก็คงจะรักเธอเหมือนที่เธอรักลูก ในที่สุดปรากฏว่า เธอก็ขออนุญาตสามีมาเดินทางมาเยี่ยมแม่แต่ขณะที่กลางทางมานะเกิดร้อนจัดเห็นบ่อน้ำก็ลงไปอาบน้ำลูบเนื้อลูบตัวแล้วก็เอาลูกวางไว้ที่ขอบสระบังเอิญหญิงใจยักษ์ เขาเรียกว่าหญิงใจยักษ์คือยักษ์อะไรมันปลอมตัวมาคิดจะเอาเด็กคนนี้ไปเป็นลูกของมันซะ มันจะเอาไปกินหรือจะเอาไปขายก็ไม่รู้ล่ะ นะ มันก็อุ้มมาเลยแล้วก็บอกลูกแม่ลูกแม่ปรากฏว่าผู้หญิงคนที่อยู่ในน้ำก็ร้องลูกฉันลูกฉัน ไอ้นี่ก็บอกว่าลูกฉันลูกฉัน แย่งกันใหญ่เลยขึ้นมายื้อแย่งกันแย่งกันใหญ่คนก็เห็นไปเอ๊ยยังไงกันนี่วะ สองคนนี่ไม่รู้ลูกคนเดียวนี่ไม่รู้จะเป็นของใครกันแน่คนก็บอกเอางี้แล้วกันเนี่ยหญิงแม่หญิงสองคนนี่อย่ามัวเถียงกันเลยว่าลูกใครเอาไปหามโหสถบัณฑิตดีกว่ามโหสถบัณฑิตนี่ตัดสินเก่งมากมีเรื่องอะไรแล้วก็ตัดสินเป็นธรรมแล้วก็ตัดสินแล้วไม่มีใครเถียงได้เก่งมาก มโหสถก็เลยบอกเอางี้เอาเชือกขึงเข้าแล้วก็เอาเด็กมาพาดเอาให้สะดืออยู่ตรงเส้นเชือกแล้วก็ให้หญิงคนที่เป็นยักษ์เนี่ยเย่อทางหัว แล้วหญิงที่คนที่เป็นแม่อยู่ในน้ำให้เย่อทางขาแล้วก็นับ1 ถึง 3ว่าใครเย่อได้ ลูกก็เป็นของคนนั้น พอเย่อนับ1 ถึง 3เข้า1ปุ๊บเท่านั้นเองนางยักษ์เย่อปุ๊บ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  เย่อตะพึด เด็กก็ร้อง พอร้องขึ้นมาเท่านั้นหญิงผู้เป็นแม่ก็ใจอ่อนปล่อยเลย พอปล่อยเท่านั้นเองมโหสถบัณฑิตก็ตัดสินทันทีว่า หญิงคนที่เย่อเอาเย่อเอาหัวจะขาดยังไม่รู้สึกเลยเนี่ย นะ ไม่ใช่แม่ แต่หญิงที่พอเห็นเด็กร้องแว่นั่นนะปล่อยนั่นแหละคือ เพราะแม่แปลว่าผู้ใจอ่อนต่อ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล